ถ้ามีคนยืมเงินคุณหนึ่งล้านบาทตอนนี้เลย คุณให้เขายืมไหมครับ คงไม่ให้ยืมง่ายๆหรอกครับ เพราะการให้คนอื่นยืมเงินไป แสดงว่าเรากำลังหยิบยื่นความมั่นคงทางการเงินของครอบครัวคุณเองให้คนอื่นไปครับ แล้วถ้าเขาก้มกราบเลยล่ะครับ แล้วบอกว่าเขาจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ ต้องส่งเสียลูกเรียนให้จบ ไหนจะต้องจ่ายค่าผ่อนบ้านผ่อนรถอีกเดือนละหลายหลายหมื่น คุณจะให้เขายืมไหมครับ ผมเชื่อมากกว่าร้อยละเก้าสิบเก้าครับ ไม่ให้ยืมหรอกครับ เพราะคิดว่าครอบครัวตัวเองก็จำเป็นต้องใช้เงินเหมือนกันจริงไหมครับ เรียนถามตรงๆนะครับ ถ้าคุณเองเป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วตัวคุณไปสวรรค์ก่อนกำหนด เทวดาไม่ยอมให้อยู่บนโลกนี้แล้วครับ เอารายได้ในอนาคตของครอบครัวทั้งหมดติดตัวไปด้วย พวกเขายังอยู่สุขหรือต้องเผชิญกับความลำบากยากจนครับ ถ้าวันนี้คนที่คุณรักต้องไปยืมเงินคนหนึ่งล้านบาท ก็คงเป็นเรื่องยาก เพราะคนอื่นก็มีครอบครัวที่ต้องดูแลเช่นกัน ถ้าวันนี้เราเตรียมเงินสดสักหนึ่งล้านบาท ให้ครอบครัวที่รักด้วยราคา ห้าสิบห้า บาทต่อวัน หรือกาแฟหนึ่งแก้วครับ แล้วคุณมั่นใจว่าคนที่คุณรักจะไม่ต้องกราบการยืมเงินใครครับ เขายังมีเงินสำรองหนึ่งก้อนยามฉุกเฉิน เพราะคุณเตรียมไว้ให้เขาครับ คนที่คุณรักจะรู้สึกอย่างไร ในวันที่ได้รู้ว่าคุณเตรียมเงินไว้ให้พวกเขาครับ มีชัย มีชัยเป็นเพื่อน มีชัยเป็นที่ปรึกษา คิดอะไรไม่ออก คิดถึงชัยครับ